ผมจะบอกว่าผมจะให้ป๊อปเล่นต่อแล้วแต่ว่าโอเคก็คือ
เดี๋ยวหนูปัดเอง
เดี๋ยวเอาก็บอกให้ จะมาปาดผมทำไม
มันมืดมองไม่เห็น
ทำไมไม่รอก่อนล่ะเฮ้ยผมเปิดไฟ
ไม่แก้รอแก้ไฟก่อนฟารินโอ้โหจบแล้ว
อะไร
พี่ขวดปาดพี่ป๊อปต่อหน้าผมกับแรมตันครับผม
ต้องโหวตพี่ขวดแหละคือผม
โหวตพี่ขวดอะไรก็ผมบอกว่าผมยิงป๊อปอยู่นี่
นั้นถ้าพี่ขวดเป็นจริงนะ ยิงพี่มินเนี่ยคนหนึ่ง
อะไรวะตี้นี้มันเป็นอะไรกันวะ
ทุกคนจะต้องยืนรอนะครับ
อะไร 0.5 วะ
อยากลอง
ไม่ทันแล้ว อ๋อใส่ก่อให้ฆาตกรเหรอ ตอนเป็นหมอ ผมฆ่าจอห์นสโนว์แล้วจอห์นสโนว์เป็นหมอโอเคเว้ย ขอโทษนะจอห์นขอโทษนะ ขอโทษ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 
ผมรู้ว่าพี่ป๊อปเป็นครับพี่ป๊อปเป็นครับพี่ป๊อปไปฆ่ามาหน้ายานครับพี่ป๊อปกระโดดกลับมาครับ
ศพเนี้ยตาย3 วิแล้วก็ผมเป็นหมอผมเอาเกาะให้พี่ขวดแล้วแล้วก็ไลเตอร์คัลเลอร์เป็นคนฆ่าแล้วกันแต่ว่าผมรู้ชื่อแล้ว
พี่ขวดได้เกาะจริงเปล่า
พี่ขวดได้ต่อจริงครับผมให้พี่ขวดพี่เกาะให้เกาะ
พี่ไหนนะพี่พี่ไหนนะครับ
ว่ามันเหมือนมันจะ bug หรือเปล่านะ
เข้าบ้านเพราะว่าอยู่ในท่อว่าเห็นศพยังไม่ทันล้มเลยจะ3 วิได้ยังไง
ผมจะบอกว่าผมจะให้ป๊อปเล่นต่อแล้วแต่ว่าโอเคก็คือ
เดี๋ยวหนูปาดเอง
ปาดป๊อปเลยแล้วผมเป็นหมอผมเอาเกาะให้พี่ขวดแล้วแล้วพี่ขวดน่าจะมีเกาะอยู่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่มีแน่นอน
ว่ามันน่าจะ bug นะเนี่ย
งั้นก็ปาดพี่ป๊อปปาดพี่ป๊อปนะผมบอกแล้วว่าพี่ป๊อปเป็น
body report
ผมเป็นคน report
body report ก็บ้าแล้วพี่ป๊อปอย่าหนีนะพี่ป๊อปอย่าหนีนะเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวตนพี่อย่าหนี
ไม่หนีไม่หนีเจอกันที่ไหนเจอกันที่ไหน
ท่อ หน้าเมกเบย์
เฮ้ยสวยแล้ว ผมจะเนียนเป็นหมอไง ผมจะเนียนเป็นหมอไงประเด็นน่ะ เดี๋ยวเอาก็บอกให้ จะมาปาดผมทำไม
มันมืดมองไม่เห็น
ทำไมไม่รอก่อนล่ะเฮ้ยผมเปิดไฟ
ไม่แก้รอแก้ไฟก่อนฟารินโอ้โหจบแล้ว
อะไร
ซึ่งแก้ไฟอ่ะป๊อปใช้ไปแล้วเมื่อตอน wave แรก
ฮันแน่
wave แรกอะไรอ่ะ
wave แรกผมแก้ครับพี่
ไม่
แก้
แน่
เฮ้ยตอนนี้ไฟยังไม่ดับไม่เสร็จพี่แก้อีกรอบนึงพี่อีกรอบนึง
มันแก้ไม่ได้เพราะบอมใช้ skill ไปแล้วไง
คือมันเพิ่งจะ2ศพคือผมเป็นหมอมีใครเป็นหมอบ้างอะฟารินเป็นตำรวจแล้ว
อ้าวถ้าเป็นหมออันนี้มันขึ้นว่าอะไรอ่ะ
body report
ขึ้น ไม่ใช่ มันขึ้นว่า suicide มันขึ้นว่า suicide
ขอยาวๆได้ไหมพี่
The body report แล้วก็มีวงเล็บ officer เห็นไหม appears to be แล้วก็จุดๆแล้วก็3วิสโก suicide
พี่เลยเหรอไม่
suicide คำว่า suicide S U I S I D E นี่ไปเปิดดิกเอา
มีแค่พี่พ่อบ้านที่รู้กับพี่ป๊อปว่าใครเป็นที่ผายเพราะว่า
ก็ผมใส่เกาะให้พี่ขวดแล้ว
พ่อบ้าน CIDE
ก็ CIDE ไง
เมื่อกี้พ่อบ้านบอก SIDE
ผมพูดว่า CIDE ไม่ใช่เหรอผมพูดว่า CIDE อยู่นะ S U I S I D E
โอ้มาแบบนี้ต้องขอบอกว่าเบาได้เบานะเพื่อน
มึงยังบอกบักบักบักอีกไอ้ห่ามึงไม่เข้าใจมุกกูอีกเหรอกูสะกดผิดด้วยเมื่อกี้ ตำรวจหายไปหนึ่ง โอ้โหอยู่กันเยอะเชียวไอ้บ้า เขาเดินกัน3ทุกคน เขาเดินกัน3แล้ว แก้ไฟแก้ไฟ
เฮ้ย โอ้โห
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ใครอ่ะ
ฉันเธอทำอย่างนั้นได้ไร
ใคร
ที่ขวดปาดพี่ป๊อปต่อหน้าผมกับแลมตันครับผม
เอาแล้วกูให้ก่อผิดคนเลยทั้งนี้
ไม่ผิดเมื่อกี้ผม
อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าทำไมผมบอกว่าผมให้เกาะให้เกาะให้เกาะเขาพยายามบอกว่าบักบักบักผมรู้แล้ว
พอผมดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเดินออกมาป๊อปก็เดินมาเลยผมก็เลยแป๊บเลย
เอียงวะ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 
อะไรวะตี้นี้มันเป็นอะไรกันวะ
ทุกคนจะต้องยืนรอนะครับ
พี่มินต้องยืนสูตรตัวตนแล้วครับ
พี่รู้ตัวตนพี่
ก็เป็นกับพี่ขวดปานนะ ใช่ไหม แปลกๆนะ
เกมแม่งทับซ้อนที่ผายเลยว่ะเฮ้ย
FBI เขาบอกว่าเป็นตำรวจแล้วผมก็บอกไปแล้วว่า FBI เป็นตำรวจแล้วก็ซุยไซด์แล้วพี่ขวดปาดต่อหน้าทุกคน
ทำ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 1 2 3 4ไม่ได้นับเร็วเกิน5
ถ้าเกมยังไม่จบนะ คือแปลกเลยนะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย ต้มจนเปื่อย
ผมอ่ะฆ่าจอห์นสโนว์เพราะว่าเขาให้เกาะผมเว้ยผมก็เลยฆ่าจอห์นสโนว์แล้วก็ตอนเป็นหมอใช่ไหมแทนที่พี่ขวดจะเอออก็ไม่เอออ FBI บอกเป็นตำรวจและ FBI อ่ะก็ปาดป๊อปไปแล้วแล้วผมก็บอกว่า FBI suicide ไปแล้วแล้วพี่ขวดก็ยังจะไปฆ่าต่อหน้าทุกคนแล้วบอกว่าตัวเองเป็นตำรวจอะไรวะแล้วตีนี้ก็เชื่อ
เออว่ะ เพราะพวกผมก็ไม่รู้จริงๆนะพี่
มีพี่บอลจะรู้อยู่คนเดียวมั้งเนี่ย
ขอต้อนรับเข้าสู่ Live Room ของแต้ว Challenge วันนี้ก็คือ เอาละนะ ถ้าใครโดนทักแล้วมีหัวใจให้กันเนี่ย ส่งมาให้หมด ส่งมาให้แต้วเลยนะจ๊ะ เริ่ม สวัสดีค่ะยูสพีนัทน้องเหมียว นนนี่ดีโอพีกิฟซี่พีดีสวัสดีค่ะ สมาร์ทตะวันงามนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิวรี่ค่ะจากเซียวยี่โยอินดีพาว แม่ค้าแต้วมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาขายของค่ะ ขายแว่นนะคะ แว่นสวยๆเลยค่ะ ขายค่ะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed.
ยาย่าไลฟ์ The younger the better.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้พ่อบ้านเกมมิ่งนะครับผมไลฟ์สดอยู่ในแอปพลิเคชัน Yaya Live ด้วยนะครับผม ID 3648603 นะครับยังไงก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับผมไลฟ์สดนะครับทุกวันตอน 4 ทุ่มนะครับ